สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือนมิถุนายนที่รายการฟุตบอลยูโร ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเดนมาร์กพบกับทางด้านเบลเยียม คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ สิบเจ็ด เดือนมิถุนายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มตรงตามเวลาของประเทศสถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา สอง เกม ซึ่งทางด้านเดนมาร์กนั้นพวกเขาไม่สามารถชนะหรือเสมอได้เลยแพ้ไปทั้งหมด สอง เกมครับผม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการยูฟ่าเนชั่นลีกเมื่อวันที่ สิบเก้า เดือนพฤศจิกายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนั้นนะครับเบลเยียมพบกับทางด้านเดนมาร์กผลคือเบลเยียมชนะไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อสองสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านเดนมาร์กนะครับพวกเขาชนะ สิบสอง เสมอ ห้า และแพ้ สาม เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเดนมาร์กนะครับอยู่ที่รายการฟุตบอลยูโรเมื่อวันที่ สิบสาม เดือนมิถุนายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับเดนมาร์กพบกับทางด้านฟินแลนด์ ผลคือเดนมาร์กแพ้ไปด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านเบลเยียมนะครับพวกเขาชนะ สิบสี่ เสมอ ห้า และแพ้ หนึ่ง เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ สาม เสมอ สอง และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านเบลเยียมนะครับอยู่ที่รายการฟุตบอลยูโรเมื่อวันที่ สิบสาม เดือนมิถุนายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับเบลเยียมพบกับทางด้านรัสเซีย ผลคือเบลเยียมชนะไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีม ทางด้านเบลเยียมนั้นค่อนข้างดีกว่าเดนมาร์กอย่างชัดเจน ผมจึงขอมาดูสถิติ ห้า เกมหลังสุดของแต่ละทีม จะเห็นว่าทั้งสองทีมนั้นมีฟอร์มที่ค่อนข้างสูสีกัน วันนี้จากการที่เบลเยียมพบกับทางด้านเดนมาร์กผมยังมั่นใจว่าเบลเยียมยังสามารถชนะทางเดนมาร์กได้ ในวันนี้ผมขอฟันธงว่าเบลเยียมชนะทางเดนมาร์กได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผม